สวัสดีครับท่านสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับนะพบกัน เช่นเดิมครับกับ Market Outlook นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการลงทุนในวันนี้ครับ ผมนำท่านสมาชิกนะครับมาดูกราฟของ Set Index เมื่อวานนะครับ เมื่อวาน Set Index นะครับมีการขึ้นไปทดสอบนะครับที่ 1,300 จุดอีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ผ่านเช่นเดิมนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของมีแรงขายเข้ามาค่อนข้างหนาแน่นบริเวณ 1,300 จุดนะครับก็ทำให้ปิดเป็นแท่งสีแดงไปแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ โดจินะฮะมีเครื่องหมายบวกนี่นะครับนะฮะ คาดหมายว่าวันนี้นะครับ Set Index น่าจะมีการย่อตัวลงมานะครับนะอยู่ในกรอบ ที่มีแนวรับอยู่ที่เดิมนะครับ 1,250 นะครับนะด้านขอบบนก็คือ 1,300 เช่นเดิมนะครับนะเป็นลักษณะของการ ไซด์เวย์ออกข้างไปก่อนนะครับก็คงจะต้องสะสมกำลังใหม่นะครับนะฮะนะให้มีกำลังพอที่จะเบรกแนวต้านบริเวณ 1,300 จุดไปได้นะครับแต่คิดว่าช่วงนี้นะครับก็อาจจะยังไม่ผ่านแล้วก็อาจจะต้องไซด์เวย์ออกข้างไปก่อนนะครับ ผมเอา Stochastic มาให้ท่านสมาชิกดูอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากเดือนเมษายนมาเนี่ย Stochastic เนี่ยขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งของ Overbought นะครับเรื่อยๆเลยนะครับก็คือ Stochastic มันอยู่ข้างบนนี่นะฮะเหนือ 80 นะฮะเหนือ 80 แล้วก็เป็นมาอยู่ทั้งเดือนเลยฮะนะครับ จนกระทั่งว่าเดือนพฤษภานะฮะมีการปรับตัวย่อลงมาบ้างนะครับแล้วตอนนี้ก็ขึ้นไปใหม่อีกครั้งหนึ่งผมเรียนอย่างนี้ฮะ แรงส่งตรงนี้นะครับก็อาจจะ เป็นตัวที่ ทัดทานกับแรงขายได้นะครับนะฮะฉะนั้นเนี่ย เท่าที่คาดหมายดูนะครับ แม้ว่าจะมีแรงขายที่ 1,300 จุดนะครับนะฮะ ออกมานะครับแต่ว่าอาจจะมีแรงซื้อเนี่ยสวนเข้าไปนะครับก็อาจจะทำให้การปรับตัวของ Set Index ครับปรับตัวไม่รุนแรงนะฮะก็คืออาจจะขึ้นหรือว่าอาจจะลงเนี่ยไม่มากเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันจะมีแรงซื้อเข้ามาพอสมควรนะครับอันนี้คือเราดูจาก Stochastic นะครับ ผมเรียนให้ทราบเรื่องของกราฟ Week ของ Set Index นะฮะก็หลายครั้งแล้วนะครับว่า มันมีการปรับขึ้นไปของ MACD 12 นะครับตัด 26 ขึ้นไปนะครับซึ่งเป็นลักษณะของ ระยะกลางระยะยาวที่บ่งบอกถึง จุดซื้อของ นักลงทุนระยะกลางระยะยาวนะครับนะนั้นถ้าใครนะครับ ที่ลงทุนระยะกลางระยะยาวนะครับในตำแหน่งที่เกิด Golden Cross แบบนี้ก็เป็นจังหวะที่เป็นสัญญาณซื้อให้สะสมหุ้นนะครับนะฮะนั้น จังหวะไหนที่เราจะซื้อก็คือจังหวะที่ตลาดมีการย่อตัวลงมานะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยการขึ้นของตลาดอย่างมั่นคงนะฮะควรจะขึ้นแบบลักษณะของการไซด์เวย์ไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยเบรกแนวต้านไปเรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าขึ้นเป็นลักษณะที่เป็น V shape นี่นะครับต้องเจอแรงขายที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็การปรับตัวเนี่ยจะไม่ค่อยเสถียรนะครับก็คืออาจจะมีการเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงค่อนข้างแรงนะครับนั้นฉะนั้นเนี่ย จังหวะที่ตลาดปรับตัวลงมาเนี่ยฮะ สมาชิกท่านใดที่ ยังไม่มีหุ้นนะครับหรือว่า หุ้นเป้าหมายเนี่ยยังได้ไม่ครบจำนวนนะฮะก็เป็นโอกาสที่จะได้สะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมให้ดู แนวต้านนะครับจากการ ตีเส้นฟิโบนัคคีนะครับ retracement นะครับนะฮะจุดสูงสุดแล้วก็จุดตกเมื่อกี้นะครับ969นะครับเอามาให้ท่านสมาชิกดูอีกครั้งหนึ่งว่าแนวต้านของฟิโบนัคคีมันจะอยู่ที่ 1,305 อันนี้จาก เส้น ที่ตีจากฟิโบนัคคีนะครับก็ตัวเลขที่เรา ดูจากการตี trend line ก็จะอยู่ประมาณ 1,300 จุดนะฮะก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่อง ง่ายนักนะครับที่จะผ่าน 1,300 จุดไปได้นะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับแท่งเทียนเขียวครั้งที่ 1 ตรงนี้นะครับแท่งเทียนที่ 2 ตรงนี้เราจะสังเกตว่ามันยก low ขึ้นแล้วนะครับแต่ยังไม่ทำ new high นะครับต้องดูว่าทั้งเดือนนี้นะครับอันนี้ก็ใกล้ครึ่งเดือนแล้วนะครับ มันจะทำ new high เหนือ 1,300 จุดไปได้ไหมนะครับแต่ในมุมมองผมเนี่ยนะฮะ กราฟนะครับที่เป็นกราฟ week นะครับตรงนี้นะครับมันมีการตัดนะครับ Golden Cross ของ MACD ขึ้นไปนะครับโอกาสสูงมากครับที่เราจะเห็น แท่งเทียนนี้นะครับนะของเดือนพฤษภาคมนี้นะครับยืนแล้วก็ทำ new high เหนือ 1,300 จุดไปได้โดยที่เขายกโลแล้วนะครับนะก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะแต่การ ดูระยะสั้นๆนะฮะช่วงวัน2วันนี้มันอาจจะไม่เห็นภาพแบบนี้ฮะก็ต้องดูไปเรื่อยๆแล้วก็ใจเย็นๆนะครับนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะถ้าเซ็ตนะฮะมีการปรับตัวลงมานะครับใกล้ๆ 1,250 นะฮะก็เป็นจังหวะที่ให้เราสะสมนะครับสิ่งที่ผมให้เฝ้าติดตามก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงภายในประเทศเราเนี่ยมีความสำคัญนะครับอาจจะมีปัจจัยแรงบวกนะครับจากการคลายล็อกดาวน์ต่างๆเนี่ยนะครับของรัฐบาลนะครับก็จะเป็นปัจจัยบวกภายในประเทศนะครับเพราะว่าปัจจัยภายนอกประเทศนี่นะครับเมื่อวานนี้นะครับตลาดในต่างประเทศจะไม่ค่อยดีนักนะครับ ผมให้ดูดาวโจนส์เมื่อวานนะครับดาวโจนส์นี้นะครับมีการปรับตัวลงมาหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันนะฮะก็เป็นครั้งแรกที่เขาหลุดนะครับหลังจากที่ขึ้นมานี่นะตั้งแต่เดือน เมษาเป็นต้นมานี่นะครับนะฮะแท่งเทียนนี้นะครับขึ้นมาเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 20 แล้วก็มีการ sideway เรื่อยๆเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการตกนะฮะของแท่งเทียนครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ตกจากเส้น 20 วันนะครับนะฮะโดยที่ MACD มีการตัดนะฮะ12 เนี่ยตัด 26 ลงมาแต่ยังไงก็ตามยังอยู่ในแดนบวกนะครับคิดว่าถ้ามีปัจจัยบวกเข้ามาเพิ่มนะฮะก็อาจจะทำให้ แท่งเทียนตัวนี้นะครับ ถัดไปนะครับกลับขึ้นไปยืนเหนือเส้น 20 ได้นะครับนะฮะก็ต้องติดตามต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับว่า ดาวโจนส์จะปรับตัวขึ้นมาได้ไหมนะครับหรือจะเกิด new low นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่แท่งเทียน 3 แท่งเกิดเป็นลักษณะของทำ new low มาเรื่อยๆเนี่ยเป็นสัญญาณบอกว่าอาจจะมีการพักฐานนะครับซึ่งจุดพักฐานของดาวโจนส์ก็อยู่ประมาณตรงนี้ครับนะต่ำกว่า 22,000 นะครับนะฮะตรงนี้นะครับนะอาจจะมีการลงพักฐานค่อนข้างรุนแรงได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น NASDAQ นะครับ NASDAQ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า NASDAQ มีการปรับตัวเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะ หวือหวามากนะครับนะก็คือ หลังจากที่ลงมานี่เป็น จุด ถึงจุดต่ำสุดเนี่ยประมาณ 6,800 เนี่ยนะครับก็มีการปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างรุนแรงเป็นลักษณะของ V shape นะครับแล้วก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดครั้งนี้เนี่ยเหนือ 9,200 จุดนะครับหลังจากนั้นก็มีการปรับตัวลงมาเช่นเดียวกันนะครับแต่กราฟของ NASDAQ เนี่ยเป็นกราฟขาขึ้นนะครับนะก็คือมีการตัดของเส้นค่าเฉลี่ยครบทั้ง 3 เส้นแล้วอันนี้ผมไม่ได้แสดงให้เห็นนะครับ แนวรับจะอยู่ที่ประมาณเส้นค่าเฉลี่ยสีเหลือง 20 วันสีเหลืองตรงนี้ครับท่านสมาชิกครับก็จะอยู่เหนือ 8,800 ก็อาจจะลงมาอีกนิดนึงแล้วก็มีการ rebound ขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็น S&P 500 นะครับ S&P 500 เนี่ยก็เช่นเดียวกันกับดาวโจนส์นะครับหลังจากที่ sideway มาตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับนะฮะ sideway มาเรื่อยๆนะฮะกรอบ sideway แล้วก็เมื่อวานนี้เพิ่งมาหลุดนะฮะเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันตรงนี้ลงมานะครับนะฮะปิดที่ประมาณ 2,822.8 นะฮะโดยประมาณนะครับนั้นโอกาสที่จะเกิดแรงขายนะครับในวันนี้ก็ยังมีอีกนะครับแล้วก็ MACD เนี่ยมีการตัดการลงจริงแต่ว่า ยังอยู่ในแดนบวกคืออยู่เหนือ zero point อยู่นะครับนั้นแรงซื้อก็อาจจะมีอยู่พอสมควรนะครับก็ต้องดูว่าในวันพรุ่งนี้นะครับ S&P 500 เนี่ยนะครับจะกลับไปยืนที่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 20 ได้ไหมนะครับ ส่วนในส่วนของตลาดฟิวเจอร์น้ำมันนะครับก็เทรดกันอยู่ อย่าง NYMEX นะครับก็อยู่ที่ 25.59 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับนะฮะก็ยังอยู่ในลักษณะที่เป็นลักษณะของ sideway แต่ว่า MACD ของเขานะครับขึ้นไปอยู่ในแดนบวกแล้วนะครับนั้นแรงซื้อจะค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ผมคิดว่าก็คงมีการปรับตัวขึ้นไป โดยที่มีแนวต้านอยู่ประมาณนี้ครับอยู่ประมาณ 30 เหรียญต่อบาร์เรลโดยประมาณนะครับ เช่นเดียวกันกับ Brent นะน้ำมันดิบ Brent เนี่ยนะครับMACD เนี่ยยังไม่ขึ้นไปแดนบวกนะครับนะก็ยังอยู่ในแดนลบนะฮะแรงขายก็อาจจะยังมีอยู่บ้าง ช่วงนี้มีการพักตัวลงมานะครับ3-4 วันติดแล้วนะครับ ปิดที่ 29.44 นะครับแต่ยังไงก็ตามก็ยังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 20 ได้อยู่นะครับ ผมย้ำในเรื่องของกลยุทธ์ในวันนี้ให้ท่านสมาชิกได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะจะสังเกตว่านะครับ SET Index นะครับดูในจุดนี้เลยนะครับ มันขึ้นมาอยู่ที่ 1,200 จุด แล้วก็ยืนอยู่ได้วันแรกเนี่ยนะครับ ประมาณวันที่ เดือนมีนาก็ประมาณปลายเดือนมีนาประมาณ 20 กว่าๆนะครับ ตรงนี้นะครับแท่งเทียนตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันขึ้นมายืนเหนือ 1,250 ได้เป็นวันแรกนะ หลังจากนั้นก็ขึ้น มาได้เนี่ย มันก็จะมีแรงขายมาตรงนี้ครับ แท่งเทียนที่ 2 ตรงนี้ครับ ลงมา test แนวรับ 1250 นะครับ ก็ยังรับได้ ถัดมาอีก 1 วันนะครับ ก็มา test 1250 ก็รับได้ ตรงนี้ก็มา test อีกเห็นไหมครับ มันมีการแรงขายออกมาเพื่อที่จะ test แนวรับ 1,250 ตรงนี้หลายครั้งแล้ว อันนี้ก็คือครั้งที่ 5 อันนี้คือครั้งที่ 6 เห็นไหมครับงั้นผมเรียนว่าแนวรับที่ 1,250 เป็นฐานที่ค่อนข้างมั่นคงนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ท่านนักลงทุนท่านใดที่รอที่จะสะสมหุ้นนะครับ ผมคิดว่าวัน 2 วันนี้นะครับ ก็เป็นจังหวะที่ให้เราได้สะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใครยัง มีหุ้นไม่พอหรือว่ายังไม่มีหุ้นนะครับ ให้ดูที่เป้าหมายของเราแล้วก็เข้าไปสะสมได้ เพราะว่า กราฟ week นะครับของ SET Index นะครับ มีการตัดของเส้น MACD ขึ้นไปแล้ว ผมเข้าใจว่า ลักษณะพวกนี้จะไม่มี new low นะครับในช่วง 6 เดือนนี้แน่นอนก็คือ ไม่ต่ำกว่า 969 นะครับ จุดที่เขาเคยลงมานะครับ การตัดของเส้น MACD เนี่ยนะครับ ผมใช้มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็มีความผิดพลาดน้อยมากนะครับนะ MACD week เนี่ยนะครับนะจะเป็นจุดที่ทำให้เราซื้อหุ้นได้ราคาพอเหมาะนะครับนะฮะถ้าเราใช้ day เนี่ยนะครับบางครั้งมันตัดแล้วมันเร็วเกินไปนะครับ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ทำให้เราได้ราคาหุ้นที่ บางทีมันผิดพลาดได้ก็คือมันเร็วไปนะครับ ส่วน MACD ในมันนี่นะครับค่อนข้างยาวไปนะครับ ก็คือช้าไปนะราคาหุ้นที่เราได้ก็อาจจะแพงนะครับนั้น week นี่กำลังพอดีพอดีนะครับ ผมเรียนว่า ช่วงนี้เป็นจังหวะของการ sideway เห็นไหมครับนะกรอบของเขาเนี่ยจะอยู่แคบๆ 1,300เนี่ยเป็นจุดด้านบนนะครับ 1250 จะเป็นจุดด้านล่าง ฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ขึ้นมา ยืนเหนือ 1250 นะครับ มันก็จะ sideway ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไป test แนวต้าน เสร็จแล้วก็ sideway ลงมา แล้วก็ขึ้นไป test แนวต้าน ก็น่าจะ sideway มาอีก แล้วก็ขึ้นไป test แนวต้าน เป็นลักษณะพวกนี้เขาเรียกว่าเป็น sideway ออกข้างนะครับนั้น ถ้าเราดูอย่างนี้แล้วเข้าใจก็อาจจะวางแผนกลยุทธ์ได้อย่างถูกต้องนะครับนะฮะก็คงเป็นประโยชน์กับนักลงทุนนะครับ ถ้ามี ข้อสงสัยใดๆก็สามารถ inbox นะครับเข้ามาถามได้ผมก็จะตอบนะครับคำถามท่านสมาชิกนะครับ แล้วก็การลงทุนในวันนี้นะครับ ผมแนะนำว่า wait and see สักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็รอให้ราคาหุ้นมันลงมาพอสมควรแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับกรอบ 1250 ถึง 1,300 จุดนะฮะก็ยังเป็นกรอบที่เราสามารถลงทุนได้นะครับถ้าใครไม่ได้ต่อราคามากราคาแถวๆนี้ก็สามารถซื้อลงทุนได้นะครับสำหรับ worst case scenario จริงๆคือหลุด 1250 เนี่ย ผมมองเฉพาะว่าเมื่อเกิดลักษณะของการระบาดรอบ 2 หรือ second wave นะครับก็อาจจะส่งผลต่อเศรษฐกิจทั้งในไทยแล้วก็เศรษฐกิจทั่วโลกพอสมควรนะครับก็อาจจะเห็นลักษณะที่ว่ากราฟนะแท่งเทียนเนี่ยมันหลุด 1,250 ลงมาด้านล่างนะครับนะแต่ยังไงก็ตามนะด้วยการที่ MACD week นะครับมันมีการตัดขึ้นไปนะครับนะโดยหลักที่ผมใช้มานะครับในช่วง 6 เดือนข้างหน้านะครับเราจะไม่เห็น new low อันนี้เป็นการคาดการณ์โดยประมาณนะครับนะก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ ขอให้ท่านสมาชิกนะครับโชคดีในการลงทุนในวันนี้ครับสวัสดีครับ